เขาบอกว่าเจ้าหนี้ยังเห็นใจเลยยายคนนี้ นะครับลำบากลำบนไปเจอสภาพเข้าเนี่ย พิการก็พิการเลี้ยงเหลนอีก2 คน นะงานการอาชีพอะไรก็ไม่มีทำเจ้าหนี้เห็นแล้วสงสารยอมยกหนี้ให้ครับ นักข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะบอกว่าที่บ้านหนองยายพิมพ์ครับอยู่ที่นางรองบุรีรัมย์มียายพิการคนหนึ่งเลี้ยงเหลนเป็นผู้หญิง2 คนตามลำพังรับอาศัยอยู่ในกระต๊อบนะเป็นกระต๊อบผุๆพังๆหลังคารั่วนะซึ่งก็ปลูกอยู่ในที่ดินสาธารณะของหมู่บ้านห่างไกลจากผู้คนครับเสี่ยงอันตรายเลยดูแล้วไม่ปลอดภัยความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะลำบากแต่ก็มีเรื่องราวที่สร้างความประทับใจนะ เนื่องจากหลานสาวของยายอายุ34 ปีซึ่งเป็นแม่ของเหลนทั้งสองคนเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยไปทำงานอยู่ที่พัทยาหลายปีแล้วไม่กลับมาหาแกไปหยิบยืมเงินคนรู้จัก 6,000 บาทครับ 6,000 บาทผ่านไปหลายเดือนแล้วยังไม่ได้ใช้หนี้คืนเลย เจ้าของเงินที่ให้ยืมเขาก็เลยไปตามหาถึงบ้านถึงกระต๊อบแกเลยนะเพื่อที่จะทวงเงิน พอเจ้าหนี้ไปถึงเนี่ยไปเห็นสภาพบ้านของลูกหนี้แล้วเนี่ย ไม่เจอลูกหนี้นะครับลูกหนี้ก็คือหลานของแกนะที่ไปทำงานพัทยาเนี่ยไปยืมเขามาไปยืมเงินมานะครับยายแกไม่ได้ยืมนะ ไม่เจอลูกหนี้ครับ เจอแต่ยายพิการครับเลี้ยงเหลน2 คนตามลำพังเจ้าหนี้เลยไม่กล้าจะทวงเงินกับยายเลยเห็นแล้วโอ้โหสมเพชเวทนาสงสาร นะออกมาจากบ้านออกมาจากกระต๊อบเลยท่านผู้ฟังครับเจ้าหนี้ออกมาทำอะไร ออกมาซื้อข้าวสารกะปิน้ำปลานะครับกระปลากระป๋องเอาไปให้ยายกับเหลนได้กินประทังชีวิตครับ นักข่าวรู้เรื่องก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ครับไปเจอ แม่แก่คนนี้นะแม่แก่อุดมบรรจงปลุนะชาวบ้านเรียกยายดมยายดม ยายดมอายุ77 ปีแล้วอยู่กับเหลน2 คนผู้หญิง ก็คือเด็กหญิงธนัชชาอายุ13 ปีเรียนอยู่ชั้นม.1 เด็กหญิงพิชยธิดาอายุ8 ขวบเรียนอยู่ป.2 อาศัยอยู่ในกระต๊อบนะที่ผนังล้อมด้วยเศษกระเบื้องและก็สังกะสีเก่าผุๆพังๆเพื่อกันแดดกันฝนหลังคามุงด้วยสังกะสีขึ้นสนิมเป็นรูเลย ปลูกอยู่ในที่สาธารณประโยชน์ครับห้องน้ำก็สร้างไม่เสร็จนะครับนะก็มีเพียงอิฐบล็อกก่อได้ไม่ถึงครึ่งหลังคาก็ไม่มีกันแดดกันฝนนั่งกันโล่งๆเห็นสภาพแล้วก็น่าเวทนาถามยายดมยายดมเล่าให้ฟังบอกว่ามีลูก4 คนตายไป3เหลือ1 คนย้ายไปมีครอบครัวต่างจังหวัดส่วนหลานสาวเนี่ยที่เป็นแม่ของไอ้2 คนเนี่ยชื่อว่ามิ้น อายุ34 ปีทำงานอยู่พัทยา ไม่กลับบ้านมาหลายปีแล้วส่งเงินมาให้ครั้งละ200ถึง500มั่ง ยายก็ต้องเลี้ยงเหลนตามลำพังปัจจุบันก็ใช้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ700เบี้ยผู้พิการเดือนละ800บัตรคนจนอีก300 1,800แล้วนะครับ 1,800 แล้วก็เอาไว้ซื้อข้าวซื้ออาหารเอาไว้กินประทังชีวิต บางวันยายกับเหลนก็ไปเก็บขวดมาเก็บรวมๆเอาไว้ขายได้ครั้งละ 10-20 บาทแม้ตัวเองจะพิการมือข้างซ้ายงอเหยียดไม่ได้หยิบจับไม่สะดวกใช้ชีวิตด้วยความลำบากแต่ก็ไม่เคยคิดจะทิ้งหลานทิ้งเหลนก็จะเลี้ยงมันไปทั้งสองคนนะจนกว่าจะหมดแรงแต่ก็เป็นห่วงเหลนนะกลัวว่าถ้ายายไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะอยู่กันยังไง บ้านที่ดินอะไรก็ไม่มีเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าเหลนที่ไปทำงานพัทยาเนี่ยไปยืมเงินคนอื่นแล้วไม่ได้ใช้หนี้เพราะตัวเองก็จะเตือนหลานตลอดว่าถึงแม้จะจนก็อย่าไปเป็นหนี้ใคร โดยเฉพาะพวกเงินรายวันเนี่ยนะครับดอกเบี้ยรายวันเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าถ้าหายเขาไม่ได้เขาจะมาทำร้ายเอาแต่ก็ขอบคุณเจ้าของเงินนะที่ยกหนี้ให้กับหลานแต่ถ้าวันไหนมีก็อยากจะใช้หนี้แทนให้ เด็กหญิงธนัชชาก็บอกว่ายายเลี้ยงตัวเองกับน้องมาตั้งแต่เด็กๆเห็นยายลำบากก็อยากจะช่วยเวลากลับจากโรงเรียนเห็นขวดเห็นพลาสติกอะไรก็จะแวะเก็บเอามาเก็บเอาไว้ที่บ้านเพื่อขายหาเงินแบ่งเบาภาระช่วยยาย ไม่เคยอายเพราะครอบครัวยากจนนะ นักข่าวถามว่าถ้าว่ามีคนเข้าใจบุญเขาอยากจะช่วยเนี่ยอยากจะได้อะไร น้องก็บอกว่าอยากมีบ้านหลังเล็กๆที่หลังคาไม่รั่ว นะมีห้องน้ำได้อาศัยอยู่กับยายและน้องจากนั้นทีมข่าวเดินทางไปสอบถามนางสาวณัฐยาแก้วปลือแล้วก็นางสาวอัญชลินทิติวิริยะ นี่เป็นเจ้าของเงินที่หลานของยายเขายืมนะครับนะซึ่งก็อยู่ที่ตำบลหนองโบสถ์ก็เล่าให้ฟัง ก็บอกว่ารู้จักกับหลานยายมานานแล้วแต่ไม่เคยไปบ้านเขาเมื่อ6 เดือนก่อนเนี่ยหลานยายเคยมาขอยืมเงิน 6,000 บาทบอกว่าเดือดร้อน ก็ให้ยืมไปเพราะว่าเขารับปากว่าจะรีบหามาคืนกระทั่งผ่านไป6 เดือนก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจตามหาบ้านเขาเพื่อจะทวงถามเงิน กระทั่งไปเจอเนี่ยไม่เห็นลูกหนี้ที่ยืมเนี่ยอยู่บ้านเห็นเพียงยายของเขาซึ่งแกก็พิการนะอาศัยอยู่กับเหลน2 คนในกระต๊อบเล็กๆผุๆพังๆหลังคาก็รั่วห้องน้ำไม่มีข้างฝาไม่มีประตูหลังคาก็ไม่มีความเป็นอยู่ก็ลำบากลำบากเห็นแล้วก็เวทนาสงสารทั้งยายทั้งเหลนเลยก็เลยตัดสินใจ ยกหนี้ที่หลานของยายยืมไปเนี่ยยกให้เลยแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยตัวเองกับหลานสาวก็ซื้อข้าวสารซื้อปลากระป๋องก็ปีน้ำตาน้ำปลานะครับเอาไปให้ด้วยทั้งยายและเหลนดีใจมากเลยน้องสองคนเนี่ย ยังได้เขียนการ์ดอวยพรให้กับตนทั้งสองคนด้วย ก็ประทับใจมากเลย แต่ตัวนี้ก็ช่วยได้ตามกำลังนั่นแหละ ก็อยากจะฝากถึงคนใจบุญที่สามารถที่จะช่วยเหลือนะครอบครัวนี้ได้ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยอาหารการกิน อะไรเนี่ยก็ช่วยเขาได้นะ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าอยู่ในป่าไง แล้วก็มีแต่คนแก่กับเด็กผู้หญิงอ่ะ